สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันจันทร์ที่ 13 มีนาคม 2023 นะครับวันนี้เป็นวันจันทร์ในสัปดาห์ที่ 3 เทศกาลมหาพรต บทอ่านวันนี้ก็เป็นบทอ่านจากบทเทศโดยนักบุญบาซิล พระสังฆราช ในหัวข้อที่บอกคนที่โอ้อวดต้องโอ้อวดในเรื่องพระเจ้านะครับวันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ยินฟังบ่อยๆนะครับก็มีเขียนไว้ดังนี้ก็บอก คนฉลาดต้องไม่โอ้อวดสติปัญญาของตนคนแข็งแรงไม่อวดกำลังของตนเศรษฐีไม่โอ้อวดทรัพย์สมบัติของตน มีการโอ้อวดชนิดที่ถูกต้องไหม กำเนิดแห่งความยิ่งใหญ่ของมนุษย์อยู่ที่ไหน พระคัมภีร์กล่าวว่ามนุษย์ที่จะโอ้อวดต้องโอ้อวดว่าเขารู้และเข้าใจว่าเราเป็นพระเจ้า นี่แหละเป็นความยิ่งใหญ่ของมนุษย์นี่แหละเป็นสิริรุ่งโรจน์และความสง่างามของมนุษย์รู้ความจริงว่าอะไรยิ่งใหญ่ยึดสิ่งนั้นไว้ให้แน่วแน่แสวงหาสิริรุ่งโรจน์ จากพระเจ้าแห่งสิริรุ่งโรจน์อัครสาวกกล่าวว่าคนที่โอ้อวดต้องโอ้อวดเรื่องพระเจ้า ท่านยังกล่าวต่อไปว่าพระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งพระคริสต์เจ้าเป็นปรีชาญาณความยุติธรรมความศักดิ์สิทธิ์ และ การกอบกู้ของเราฉะนั้นตามที่มีบันทึกไว้คนที่โอ้อวดต้องโอ้อวดเรื่องพระเจ้า การโอ้อวดพระเป็นเจ้าครบครันและสมบูรณ์แบบคือเราไม่เย่อหยิ่งในความชอบธรรมของเราและรู้ว่าเราขาดความชอบธรรมแท้จริงอย่างสิ้นเชิงและเราได้เป็นคนชอบธรรมขึ้นมาเพราะความเชื่อในพระคริสต์เจ้านักบุญเปาโลโอ้อวดในการที่ท่านสบประมาทความชอบธรรมของท่านเอง และแสวงหาความชอบธรรมในความเชื่อซึ่งมาจากพระคริสต์เจ้าและมาจากพระเป็นเจ้าท่านต้องการเพียงรู้จักพระคริสต์เจ้าและอำนาจการกลับคืนพระชนชีพของพระองค์ ถือตามแบบอย่างการรับทรมานของพระองค์และยอมรับความตายเหมือนกับพระองค์โดยหวังว่าวันหนึ่งภายหน้าท่านจะได้กลับคืนชีพด้วย ในที่นี้ เราเห็นว่าความจองหองถูกกดให้ต่ำลง ความเป็นมนุษย์ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ให้ท่านโอ้อวด เพราะการโอ้อวดและความหวังของท่านคือการทำลายทุกสิ่งที่เป็นของตัวท่านแสวงหาชีวิตอนาคตซึ่งอยู่ในพระคริสต์เจ้า เรากำลังมีผลแรกของชีวิตเรากำลังอยู่ในผลแรกนี้โดยดำเนินชีวิตทั้งหมด ในพระสถานและพระคุณของพระเป็นเจ้า เป็นพระเป็นเจ้าซึ่งทำงานในตัวเรา ประทานน้ำใจแก่เราทำให้ทำงานจนสำเร็จ ตามพระประสงค์อันเลอเลิศของพระองค์โดยทางพระจิตเจ้าพระเป็นเจ้าได้แสดงพระปรีชาญาณของพระองค์ในโครงการซึ่งพระองค์ได้ทรงเตรียมไว้สำหรับ เกียรติมงคลของเรา พระเป็นเจ้าประทานความสามารถและพละกำลังในกิจการต่างๆของเรานักบุญเปาโลกล่าวว่าข้าพเจ้า ได้ทำงานยากยิ่งกว่าผู้ใด แต่หาใช่ข้าพเจ้าทำงานไม่หากเป็นพระหรรษทานของพระเป็นเจ้าซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้า พระเป็นเจ้าทรงช่วยเราให้พ้นจากพยันตรายเกินกว่าที่เรามนุษย์จะคาดคิด เรารู้สำนึกตัวว่าเราถูกโทษประหารชีวิตฉะนั้น เราจึงไม่สามารถไว้ใจตัวเองแต่วางใจในพระเป็นเจ้าซึ่งทรงปลุกผู้ตายให้กลับคืนชีพพระองค์ได้ทรงช่วยเราให้พ้นจากพยันตรายนานับประการ และเวลานี้ ก็กำลังช่วยเราอยู่ เราจึงไว้ใจ ในพระองค์ว่าพระองค์จะทรงช่วยเราอีกต่อไป ครับพี่น้องนักบุญบาซิลพระสังฆราชผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้เทศบทเทศอันนี้ สรุปก็คือเป็นบทเทศสำหรับผู้ที่มีความเชื่อในพระเป็นเจ้ามีความเชื่อในพระเยซูเจ้าแหละอันนี้แน่นอนที่สุดพี่น้องที่ ยังที่ ไม่ได้เป็นคริสตชนก็อาจจะไม่เข้าใจอะไรตรงนี้แต่ว่าสำหรับพวกเราที่เป็นคริสตชนเนี่ยเราก็รู้ดีว่า นำลำพังชีวิตของเราเนี่ยทำอะไรเองไม่ได้เหมือนที่พระองค์บอกว่าถ้าปราศจากเราเจ้าทำอะไรไม่ได้ความเชื่อที่สำคัญอีกอันหนึ่ง ของเราที่เป็นคริสตชนเราก็คือเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราก็ทำนั้นเป็นพระพรเป็นพระหรรษทานเป็นสิ่งที่พระเป็นเจ้าประทานให้เกิดขึ้นจะเป็นความสามารถต่างๆ จะเป็นสติปัญญาจะเป็นความเก่งกาจในเรื่องราวต่างๆหรือแม้กระทั่งเป็น วัตถุที่เรามีจะเป็นข้าวของเงินทองทรัพย์สินต่างๆนั้น เราถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นพระเป็นเจ้าที่ประทานให้ ดังนั้นเองถ้าปราศจากพระองค์เราก็จะทำอะไรไม่ได้นั่นคือสิ่งที่ พวกเราซึ่งเป็นคริสตชนนั้นยึดถือและก็ปฏิบัติดังนั้นเองพี่น้องในชีวิตของเรา เราจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะโอ้อวดว่าเราเก่งอย่างนี้เราเก่งอย่างนั้น จริงอยู่ เกิดขึ้นจาก การเรียนรู้ของเราการฝึกฝนปรนเปรอการฝึกหัดในชีวิตของเราแต่ว่า พระพรแห่งความสำเร็จนั้นพระพรแห่งการอดทนที่จะฝึกหัดอะไรต่างๆนั้นมาจากพระเป็นเจ้า จิตใจที่เข้มแข็งนั้นมาจากพระเป็นเจ้าที่พระองค์ประทานให้กับเราสามารถที่จะเรียนรู้เข้าใจและกระทำหน้าที่ของเราอย่างดีเพราะเราจึงบอกว่า ปราศจากพระองค์เราทำอะไรไม่ได้ในความเชื่อของเราเป็นอย่างนั้นจริงๆว่า ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าเป็นผู้ปกครองเป็นผู้ดูแลและเราจึงไม่สามารถที่จะไปบอกไปเคลมว่าตรงนั้นเป็นของเราตรงนี้เป็นของเราอะไรไม่ใช่ดังนั้นเราจึงเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นและความเป็นจริงของมนุษย์ในโลกนี้นั่นก็คือ คุณจะเก่งกาจขนาดไหนคุณจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนคุณจะร่ำรวยขนาดไหนมีตำแหน่งใหญ่โตขนาดไหนก็ตามวันหนึ่ง คุณก็ต้องตายและเสร็จแล้วคุณก็เอาอะไรไปไม่ได้ใช่ไหมนี่คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเราก็คือ ให้เราเป็นคนที่เจริญชีวิตอย่างดีเป็นแบบอย่างที่ดีและทำประโยชน์ให้กับสังคมให้กับโลกมนุษย์ใบนี้ที่พระองค์ทรงสร้างมาให้ดีที่สุดโดย มีความสำนึกเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากพระเป็นเจ้า ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและสถิตอยู่เสมอเถิด